สวัสดีครับพี่ๆวันนี้เราพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวานได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดยาไปแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อคืนมีฝนฟ้าตกลงมาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เห็นน้ำเลยเหมือนกันนะ เพราะว่าต้อมปล่อยแห้งนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูวันสองวันถ้าฝนไม่ตกมาเยอะก็ต้องจะได้ดึงน้ำใส่อยู่นะครับ ก็มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาทางช่องต้อมนะครับว่าการฉีดยารอบสองเนี่ย อ่า การใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าใส่ปุ๋ยแล้วไม่ฉีดยาได้ไหมนะครับ คือมันต้องฉีดครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเนี่ยเดี๋ยวเกิดพวกแมลงมันมาอยู่แล้วนะครับ พวกแมลงไวรัสเชื้อราแบคทีเรีย แล้วเราต้องฉีดเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยเกรดธาตุหลักธาตุรองด้วย อาหารเสริมตรงนี้นะครับ คือไม่ ไม่ฉีดไม่ได้นะครับ รอบสองอะรอบสองนี่อ่าช่วงสามสิบวันนะครับ แล้วมีพี่ๆคนถามว่าถ้าไม่ทำเปียกสลับแห้งเนี่ยได้ไหมได้ครับ มันอยู่ที่การดูแลจัดการแปลงนาแต่ละแปลงด้วยนะ คือที่ที่ทำไม่ได้เพราะว่าหนึ่งน้ำเนี่ยหาใส่ไม่พอใช่ไหมครับทีนี้ถ้าน้ำเราอ่ะลำบากนะครับ หรือการใส่เนี่ยค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอนหรือไม่มีที่ดึงเนี่ย ต้อมไม่แนะนำให้ทำอยู่แล้วนะครับ เปียกสลับแห้งเนี่ยแต่ที่ทำมันมีข้อดีครับ มันมีข้อดีคือข้าวเขาแตกกอง่าย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพวกเชื้อราแบคทีเรียเนี่ยเขาจะเป็นน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เป็นเลยนะ เป็นครับ อยู่ที่การฉีดยาด้วยนะครับ ต้อมทำทุกคลิปบอกทุกคลิปนะครับ การทำเปียกสลับแห้งเนี่ย แปลงเนี้ยต้อมทำนะครับ แห้งหมดแล้วเห็นไหมแล้วก็เมื่อวานฝนตกอ่อยๆ ก็พอเปียกชื้นๆ เดี๋ยวรอสักสองสามวัน ถ้ายังไม่ตกอีกต้อมจะต้องเติมน้ำนะครับ แล้วก็รอให้เขาโตขึ้นรอประมาณสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบวันจะรอใส่ปุ๋ยรอบสาม นะครับ ก็คือ ฤดูกาลเนี้ย ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนใส่ปุ๋ยเนี่ยแล้วไม่ฉีดยามีปัญหา หรือฉีดยาไม่ใส่ปุ๋ยเนี่ยเหมือนกันนะครับ คราวนี้ถ้าถามต้อมนะมันจุดประสงค์ก็คือว่าข้าวของเราเนี่ยจะต้องได้รับฮอร์โมน หรือเกี่ยวกับเรื่องของพวกธาตุหลักธาตุรองเนี่ย จะต้องได้รับนะครับ ทุกอย่างเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าแปลงนาของใครเนี่ยอ่าหว่านข้าวนาเหมือนต้อมสามถังเนี่ย มันจะมีปัญหาถ้าน้ำแช่ตลอดเนี่ย ปัญหาก็คือหนึ่งเชื้อรามาแน่นอนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหนอน หนอนแล้วก็พวกแมลงบินต่างๆนะครับ แล้วก็พวกไวรัสนะครับ พวกนี้เขาจะมานะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มามาครับ แต่ว่าจะลงของเราตอนไหนจะเป็นตอนไหนเท่านั้นเอง ถ้าเป็นช่วงแรกๆ เราฉีดยาเอาอยู่ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเป็นช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยปัญหายาวเลยครับ การฉีดยารอบสองรอบหนึ่งรอบสองเนี่ยเราใช้พวกตัวยาที่เป็นมาตรฐานก็คือพื้นฐานตามร้านค้าเนี่ยได้ แต่ถ้าเข้าในช่วงเซตที่สามเซตที่สามของต้อมนี่หมายถึงข้าวต้นกลม ข้าวกำลังท้อง ข้าวกำลังท้องเนี่ยเราต้องหาตัวยาที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดด่างเมล็ดดำเมล็ดลายอะไรพวกนี้ด้วยครับ เพื่อเขาจะไปสั่งสมอาหารเนี่ย คือขั้นตอนที่สามเนี่ยจำเป็นมากๆเลยตั้งแต่สาม สี่ ห้า นะครับข้าวตั้งท้องข้าวกัดหางปลาทู ก้มเนี่ยสามสามอย่างเนี้ยยังไงต้องได้ฉีดอยู่แล้วนะครับคือถามว่าทุกรอบที่ต้อมทำอ่ะต้อมฉีดไหมต้อมไม่ค่อยได้ฉีดช่วงกัดหางปลาทูนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยฉีดมาหลังๆมาไม่ค่อยได้ฉีดนะครับอ่าเพราะว่ามันใกล้กันกับช่วงรับก้มห่างกันประมาณ เจ็ดแปด วันอย่างเงี้ยบางทีก็สิบวันอย่างเงี้ยมันใกล้เกินไงครับแต่พอมาสังเกตดูแล้วเนี่ยไม่ฉีดอ่ะผลผลิตไม่ได้จริงๆครับข้าวเม็ดดำจริงๆนะครับดังนั้นก็ต้องฉีดยาให้ครบนะครับคราวนี้ ถ้าอ่าหว่านปุ๋ยในเซตที่สองแล้วอ่ะแล้วไม่อ่าฉีดยามีปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วอ่าช่วงฤดูกาลนี้บอกเห็นพี่ๆบอกว่าข้าวหกสิบวัน ทำไมยังเตี้ยยังแคะอยู่เลยข้าวทำไมยังไม่ท้องปกติข้าวท้องแล้วถ้าเป็นพวกห้าสี่ห้าหนึ่งอ่ะประมาณเจ็ดสิบวันอยู่แล้วนะครับเจ็ดสิบวันแน่ครับเพราะว่า คืออากาศมัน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 เย็นเนาะสภาพอากาศเป็นใจด้วยมันเป็นอย่างนี้ครับมันช้าหน่อยแต่ยังไงอ่ะอ่ายังไงเขาก็ออกนะครับเพราะถึงเวลาของเขาแต่เขาออกไม่ต้อง ไม่ต้องใจร้อนเหมือนต้อมเนี่ยต้อมก็ตอนนี้ข้าวจะสี่สิบวันแล้วยังไม่ไปไหนเท่าไหร่เลย นะครับก็ปล่อยตามธรรมชาติไปเดี๋ยวถึงเวลาตามตามรอบอ่ะฉีดยาแล้วก็ฉีดใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่เติมน้ำแล้วก็เติม ปล่อยให้เขามีกระบวนการของเขาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถึงเวลาเขาออกแล้วเขาออกนี่ ให้ไวนะครับเพราะว่าถ้าเขาออกแล้วเนี่ยเราฉีดยาหรืออะไรไม่ทันเนี่ย มันจะมีปัญหาอีกอ่าเรื่องแมลงเขาจะเข้าไวกว่าเรานะครับเชื้อราเขาจะเข้าไวกว่าเราอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาแน่นอนนะครับ คือท้องช้านะครับแต่ออกเร็วฤดูกาลนี้นะครับแป๊บเดียวออกเต็มทุ่งเลย รอบที่แล้วที่ต้อมทำนะอ่าท้องแปดเหมือนกัน พอท้องได้พักเนี่ยมาดูอีกวันหนึ่ง พรึบเลยครับเต็มที่เลยบางทีดูตอนเช้ายังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับพอมาดูตอนบ่ายเย็นๆโอ้โหออกขาวเต็มเลย เนี่ยมันมันเขาไวครับแม่เขาไวนะเออนี่ก็เป็นอะไรที่มันต้องใจเย็นหน่อยๆนะครับในช่วงฤดูกาลนี้เป็นเหมือนกันหมด นะครับสูตรปุ๋ยสูตรนี้ที่ต้อมใส่เห็นภาพมันเห็นข้าวอ่อนๆใช่ไหมครับเพราะว่าต้อมเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับลองสูตรนี้ดูเพราะว่าข้าวเขียวเกินไปเนี่ยล่อแมลงเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นเชื้อรานี่เยอะมากนะครับดังนั้นเราหว่านข้าวถี่เราก็ต้องปรับเปลี่ยนปุ๋ยตัวไนโตรเจนให้น้อยลงเพิ่มตัวอ่าตัวกลางกับตัวท้ายนะครับโพแทสเซียมและอ่าฟอสฟอรัสให้เยอะขึ้นนะครับมันก็จะเป็นสภาพนี้นะครับไม่ต้องตกใจถ้าใครเคยใส่แล้วก็จะรู้นะครับแต่ถ้าคนไม่เคยใส่เคยใส่แต่ยูเรียยูเรียยูเรียเขาก็จะมามองว่าเอ๊ะทำไมข้าวไม่ใส่ปุ๋ยทำไมมันปล่อยให้เหลืองๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่ครับ อันเนี้ยคือ ปล่อยเขียวมากไม่ได้ครับแล้วยิ่งเป็นเชื้อราด้วยแล้วสภาพอากาศแบบนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าหนอนแมลงมันจะลงตอนไหนนะครับช่วงข้าวตั้งท้องหนอนกอก็อาจจะมีส่วนนะครับแล้วฤดูกาลนี้นะครับเพลี้ยกระโดดหนัก ทุกเจ้าเลยนะครับก็ ต้องฉีดยาตามระบบเขานะครับเราใส่ปุ๋ยตอนไหนเราฉีดยาตอนนั้นนะครับนอกจากว่าจะนอกรอบอย่างเช่นเราฉีดยาครบแล้วนะครับในช่วงอาสมมุติช่วงห้าสิบวันเนี่ยเราฉีดไปสี่สิบห้าและห้าสิบวันเราดูแล้วเอ๊ะมัน รู้สึกมันไม่ค่อยดีนะครับแมลงยังไม่ตายอะไรเงี้ยหรือไม่ได้คุ้มไข่อะเราฉีดรอบๆได้ อันนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ตัวยาเราก็เบาลงนะครับ แล้วก็ช่วงสลัดอ่าช่วงตากเกสรก็เห็นพี่ๆสอบถามมาไม่ต้องฉีดนะครับ รอให้เขาสลัดให้หมดแล้วเราค่อยฉีด นะครับ อันนั้นจะดีกว่านะครับ วันนี้ต้องก็มาพูดคุยเนาะเห็นพี่ๆคอมเมนต์มาเมื่อเช้าต้องเข้าไปอ่านดูนะครับ ก็ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆข้าวต้อมก็ไม่ได้งามนะครับ ไม่ได้งามเลย ก็ดูแลดูแลไปตามขั้นตอนเอานะครับอ่าตามขั้นตอนถึงระยะเวลาใส่ปุ๋ยฉีดยาเราก็ทำตามระบบนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ เร่งรากแตกกอนะครับ ใบเขียวใบตั้ง หรือจะเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าว เป็นพันธุ์ข้าวที่อ่าต้องบอกก่อนนะครับ ที่ต้อมนำของลุงมาเนี่ยทุกรอบเลย แล้วข้าวลุงเนี่ยประสิทธิภาพการงอกดีมากนะครับ ถึงได้ถี่ขนาดนี้ไงครับเนี่ย อ่าข้าวงอกดี แล้วก็ตัวของอ่าธาตุหลักธาตุรองของลุงเขาอะตัวฮอร์โมนอะที่ต้อมใช้มาตั้งแต่แช่ข้าวนะครับ ตัวนั้นดีมากเลยใส่ใช้ได้จนถึงข้าวตั้งท้องเลยนะครับไอ้ตัวนั้นอะช่วยเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งจริงๆนะครับต้อมใช้มาโดยตลอดนะครับยังไม่เคยใช้อ่าตัวธาตุหลักฮอร์โมนตัวอื่นมาใช้เลยนะครับ ใช้แต่ของลุงนะครับ ก็ ลองเข้าไปสอบถามลุงเขาดูนะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับพันธุ์ข้าว หรือจะเป็นตัวยาหมัก นะครับยาหมักอ่าหมักหญ้าหมักข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยต้อมใช้มาทุกรอบดินนุ่มมากนะครับ ก็ลองเข้าไปสอบถามลุงเขาได้นะครับ ในช่องทางของ YouTube ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก